สวัสดีค่ะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้ตาจะได้ตั้งหัวข้อว่าอะไร ว้าว The Star ใครทำงานฟรีแลนซ์น่ะ หรือไม่ก็ งานที่คุณทำอยู่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรอ่ะ ที่คุณตั้งใจ ที่คุณขมักเขม้น แล้วคุณรักอะค่ะ ในงานงานเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ หมายถึงเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำด้วยใจที่เป็นสุขและรัก โดยปราศจาก ความคิดด้านลบ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะ หรือการกระทำของตัวเอง ก็คือแบบไม่มีความคาดหวังด้วยนะ ทำด้วยใจ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความสนุก สิ่งเนี้ย งานเนี้ย จะถูกตอบแทน ตอบกลับมา ด้วยรายได้ที่มากขึ้น คุณคือ The Star คุณคือคนที่ มีชื่อเสียง หมายความว่าโดดเด่น เก่ง อยู่ตำแหน่ง สมมติถ้าทำงานอยู่ตำแหน่งไหน ก็มักจะโดนคนแบบอิจฉาหรือว่ามองหรือว่าไม่พอใจ เพราะว่าคุณเก่ง ต้องยอมรับอะนะคะ ก็เก่งจริง ยอมรับมาเลย รับคำทำนายมาเลย ตารู้สึกว่าถ้าสำหรับคนที่มีความคิดมากอยู่อะไรในบางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือการที่คุณฝึกกฎแรงดึงดูดก็ได้ ที่แบบทำอยู่ทุกวันน่ะ แล้วคุณอาจจะมีเวลาที่คุณรู้สึกท้อถอยไปบ้างเนี่ย เดี๋ยว แรงใจแรงกายมันจะกลับมาละ ก็คือ energy แบบ soul power จะกลับมารวมถึงการเงินก็จะดีมากๆเลยนะคะ นี่คือคำทำนายของคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอ แล้วก็ใครสนใจดูดวงปรึกษาก็ติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ